เราสามารถกดค้างได้ท่านผู้ชม มันจึงเป็นเครื่องมือเทพใน EP นี้ของเรา สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเครื่องมือเทพนะครับผมสำหรับเทปนี้นะครับเป็นเทป EP แรกนะครับ ซึ่งเราจะมาดูเครื่องมือเทพ เครื่องแรกก็คือวันนี้เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดจาก Bosch นะครับ GIS 500 เครื่องวัดอุณหภูมิ Bosch ตัวนี้นะครับ วัดได้ถึง -30 องศาถึง 500 องศาครับท่านผู้ชม โอเค packaging ก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เป็นกล่องกระดาษนะครับ ผู้ชมดูเลยนะครับ โอเค ว้าว ซองใส่เครื่องมาให้ด้วย แล้วก็มีถ่านให้ด้วยนะครับ 2 ก้อนนะครับ เป็นถ่านอัลคาไลน์นะครับผม จะมีคู่มือให้นะครับ 1 อันก็คือ GIS 500 จาก Bosch นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีภาษาไทยหรือเปล่า ว้าว โอเค เจอแล้วครับท่านผู้ชม มีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับคู่มือนะครับผม จริงๆก็มีหลายภาษานะครับ มีอังกฤษ สเปน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ภาษาเวียดนามก็มี โอเคครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ นี่ครับผม Certificate นะครับจาก Bosch นะครับทำให้เรามั่นใจได้เรื่องความแม่นยำของเครื่องนะครับ เรามาดูข้างในเครื่องกันก่อนเลย คือตัวงานของ Bosch เนี่ยผมจับครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่าเครื่องที่ขายที่เป็นแบบเครื่องทั่วไปที่ราคาขายตาม Marketplace นะครับ คืองานประกอบมันจะมีปุ่มยางตรงนี้ครับทำให้กระชับจับได้กระชับยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ดีไซน์ก็สวยงามครับ น้ำหนักกำลังพอดี แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ยกำลังพอดีกับมือผมเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่มคลิกนะครับ ปุ่มคลิกที่ผมกดเนี่ยให้สัมผัสที่ดีนะครับ มีคลิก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 เต็มมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในโหมดข้างในก่อน ผมเตรียมถ่านมานะครับ2ก้อน การใส่ถ่านก็จะใส่แบบนี้ ใส่บวก1ก้อน แล้วก็ลบ1ก้อนนะครับ โอเค ปุ่มเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดก็คือเปิดนี้ ปุ่มเปิดตัวสีแดงนะครับ พอเปิดมาเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นในหน้าจอเนี่ยก็คือตัวบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับอย่างที่2ก็คือไอ้เส้นบรรทัดแรกเนี่ยก็คือ memory ของการวัดครั้งก่อนนะครับ แล้วมีไอ้ตัวใหญ่นี่ก็คือเป็นการวัดครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็มี3โหมดนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลย ผมอ่านในคู่มือแล้วปรากฏว่าเป็นการวัดค่าสัมประสิทธิ์ของการแผ่รังสีนะครับของวัตถุสำหรับโหมดแรกนะครับ แนะนำให้ใช้วัดกับพวกคอนกรีตนะครับ อิฐนะครับ หินแล้วก็พวกพลาสติกนะครับผมพวกยางอะไรเนี่ยครับ โหมดที่2โหมดปานกลางนะครับ ใช้กับพวกสี เหล็กแล้วก็พวกทรายนะครับหรือว่าพวกผิวหนังของมนุษย์นะครับผม ส่วนค่าที่3นะครับคือค่ารังสีต่ำนะครับใช้กับวัตถุเช่นพวกไม้ก๊อกนะครับเครื่องเคลือบดินเผานะครับเคลือบพวกเคลือบเงานะครับจากที่ผมได้ทดสอบวัดนะครับท่านผู้ชม 1แล้วก็เปลี่ยนจากไอตัวโหมดเนี้ยมันจะใกล้เคียงกันมากครับ มันจะแตกต่างกันอยู่จุดหนึ่งนะครับซึ่งการแผ่รังสีก็จะมีผลตามนี้นะครับผมซึ่งผมได้ฝากตารางการแผ่รังสีของวัตถุต่างๆไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับโหมดสุดท้ายนะครับที่ผมชอบมากก็คือเราสามารถกดค้างได้ท่านผู้ชมมันจึงเป็นเครื่องมือเทพใน EP นี้ของเรากดค้างครับ เสร็จแล้วเราก็วัดได้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ย real time อุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่างนี้นะครับ สำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิ BOSCH ตัวนี้นะครับ GIS 500 นะครับก็นับว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพพอสมควรราคาก็จะอยู่ในช่วงพันกว่าบาทนะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ iTOOLMART ของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมตัวนี้ผมจัดว่าคุ้มมากๆครับสำหรับท่านใดที่จะต้องการไปวัดคนหรือว่าตามสถานที่ต่างๆช่วงนี้กำลังเป็นช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับสำหรับฉบับนี้นะครับผมและทีมงานเครื่องมือเทพ iTOOLMART TV นะครับขอตัวลาไปก่อน ฉบับหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ ติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ